เจ้าค่ะ เราบอกฉันด้วยเจ้าค่ะ เดี๋ยว อะไรนะ ไปแล้ว โอ๊ย ตะหมี โอ้โห เดี๋ยวนี้แกขนาดนี้แล้วไหมเนี่ยฮะ
แม่ปีหน้าเล่นไม่ไหวแล้วนะ ปีนี้ใส่แพมเพิร์สแล้ว ขับรถเข้าวัดพระเห็นพระยิ้มเลย
ทำไมอ่ะ
สงสัยปีนี้จะมาเป็นอาหารพระนะสิกู
โอ๊ยตายแล้ว
อีหาทำตะเครียดเลยเดี๋ยวเป่ายานัดก่อนนะแม่นะมาทำเครียดเลยนะ
ตกใจหมดเลย
เลยที่นี่อากาศหนาวด้วยเดี๋ยวเป่ายังไงให้มึงจะนอนดูไส้ลิเกมเลยเนี่ย มึงนึกว่ามึงนอนดูการ์ตูนอยู่บ้านมึงเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับคอนโดเขาสิ
เดี๋ยวเป่ายานัดก่อนนะแม่นะ
เออ โอ๊ย ตายแล้ว รถพยาบาลอยู่ไหนเนี่ย
ทำไม
ตะหมีแกไม่ไหวแล้วนะแกไม่ไหวแล้วแกต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลย
ทำไม เออ ไปทำไม
แกไม่สบาย
เป็นอะไร
หน้าแกเป็นตกขาวเนี่ย
ผู้ปกครองเลย
ฮะ
หน้าขาว
เหรอโอ้โหตกสะเก็ดด้วย
แค่ทำอย่างเราเคยใช่ไหม สวยมากเลย
ตายแล้วอย่านะ
อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่า มีผัวยังจ้า
อ๋อ
มีผัวยัง
ยังไม่มีจ้ะ
สาบาน
ฮะ
นับใหญ่เลย อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่า
จ้ะ
อยากอยู่ใกล้การดากลัวแม่เห็น อยากอยู่กับน้องทุกเช้าเย็น
จ้ะ
อยากอยู่เป็นเหมือนเช่นผ้าอนามัย
โอ้ย
วันนี้ดีใจจะได้เมีย
ทำไมคะ
หลังจากได้เสียมาหลายหน วันนี้จะมีเมียเป็นตัวตน
ทำไมอ่ะ
ช่างสุขล้นหัวใจเราจริงเอ่ย
หนูก็มี แหมไวจริงๆเชียว วันนี้ดีใจ จะได้ผัว
แม่ อ๋ออ๋อ
เจ้าพหลงเสียตัวมาแล้วตั้งหลายหน
ว้าว
วันนี้ดีใจจะได้ผัวเป็นตัวเป็นตน
เออ
แต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ได้จำ
เอาตกลงกูคือคนที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้มึงนับเอาฝาทางทำไมถอยไปนะ
เมื่อกี้แม่ เมื่อกี้แม่ขอเพลงมา
เพลงอะไร
เพลงแขก
เพลงแขก
เออ
นี่จะพาแม่
ไปดูหนังแขก
ไปดูหนังแขกเพลงมึงอ้าปากอย่างนี้เขาก็นั่งขำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นพระเอก
พี่จะเป็นพระเอกเหรอ
เธอเป็นพระเอก
ฮะ
นางเอกเนี่ยเขาต้องเออ
หนูเป็นนางเอก ใช่ไหม
หนังแขกเนี่ยเขาต้องวิ่ง
เอาแบบหนังแขกถ้าเกิดใครไม่เคยดูหนังแขกนะคะวันนี้ทีมงานดวงเก้าเรามีมาให้ดูในฉบับย่อๆเลย
เออ เออ
อ่ะ
วิ่งให้ดีนะ อย่าไปเหยียบหัวใครเขาล่ะ
ไอ้บ้าเหรอ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลอบใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า มนเสีย เพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาทำพิษชโลมใจ ไม่คิดรักใครนะเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีหา มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาทำพิษชโลมใจ ไม่คิดรักใครนะเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีหา มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาทำพิษชโลมใจ ไม่คิดรักใครอ่ะจับนมนางฉันแล้ว ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอ ตำรวจ จับลิเกด้วยลิเกเมายาบ้า ไป
จะบ้าเหรอ
มึงวิ่งไปบ้านไร่เลยอีง่ามไส้
เอ้าก็บอกจะดูหนังอินเดีย
ไม่ดูแล้ว
เดี๋ยว
กูตาม
ปกติ ปกติฉากนี้ลงมาไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเลย
โอ้โหขอบคุณคุณแม่มากเลย
นี่ถ้าลงมาแล้วเงียบไม่มีเพลงมีเพลงร้องให้ฟังเพลงหนึ่ง อยากฟังเปล่า
เพลงอะไร
ไม่ต้องมีคนฟังไม่ต้องมีคนดูแล้วอยู่ในโลกให้นกดูงูฟัง อันหลับไปก็ไม่ได้ถ้าตังละผู้ชมที่ได้ทีเดียว ผู้ชม ที่อื่นผู้ชมที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ อันทำไปเล่นที่อื่นสิก็ว่าที่นี่ที่เดียวกัน
ก็ดูก็ดีได้ยังว่าเขาอีก มานี่ หนึ่งสองสาม ให้ดีเดี๋ยวจะปวดออก เดี๋ยวเหมือนเมื่อคืนอีหา โอ้ก็นึกว่าใครปั้มมึงที่ไหนได้แม่
ทำไม
โน่นเมื่อคืนนอนวัดสว่างอารมณ์เรามากันไม่ได้ใช่ไหมคนมันใกล้กันนี่อีนี่เขานอนลงลิเกวัดเก่าๆอ่ะเนี่ยไม้กระดานมันเป็นรูอย่างเงี้ยตีสองได้อีนี่เขาร้องวีดขึ้นมาเลยเราก็นึกว่าวัยรุ่นปั้มมันที่ไหนได้แม่
ทำไมอ่ะ
ใครไปรัดเลยใครไป ไปอยู่ในร่องกระดาน
ไอ้วะเออล่ะเชิด
อ๋อต้องกูเชื่ออย่างนี้เนี่ยฮะ นี่มันจะกรมศิลป์แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ